ดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นของเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Letter Spec นะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาเริ่มเริ่มที่โปรโมชั่นกันเลยดีกว่านะ ก็จะมีเป็นเซตห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย นะครับผม แล้วก็กล่องสุ่มอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเติมเงิน หนึ่งพัน บาทจะได้รับเซตห้าสิบ หกสิบสี่ เซตแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซตสามร้อยจำนวน หก เซตนะครับผม แล้วก็กล่องสุ่มจำนวน เจ็ดสิบหก ลูกนะครับผมแล้วก็ไอเทมเสริมประจำเซิร์ฟนะครับผม เก้าสิบ บาทนะ บวกความสามารถนะครับผมก็จะมีเป็นกระเป๋า ห้าสิบ แล้วก็ยูนิมีดยูนิคอร์นนะครับทุกคน แล้วก็ ห้าร้อย บาทจะได้รับเป็นชื่อสีนะครับผม แล้วก็ตัวละคร สามร้อย ก็ความสามารถก็จะวิ่ง สี่สิบ รีเลือดสองถึงสามสิบ นะครับผม แล้วก็ตัวละครโซโลตัวละคร ห้าร้อย นะครับทุกคนก็วิ่ง ห้าสิบ รีเลือดสามถึงสี่สิบ นะครับทุกคน แล้วก็ตัวละครพันนะครับผม วิ่ง หกสิบ รีเลือดห้าถึงสี่สิบห้า นะครับทุกคน แล้วก็ หนึ่งพัน บาทจะมีเป็นเซตพันนะครับผม แล้วก็มีเป็นพันห้านะครับผม แล้วก็ สองพัน นะ แล้วก็ สามพัน บาทเนี่ยจะได้รับเป็นกระเป๋าแล้วก็ปืนนะครับผม ปืน เอ็ม เค นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเติมสะสมนะครับผม เอาแต้มไปกดนะครับทุกคน จะมีตั้งแต่ สามพัน ห้าพัน แปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่น แต้มนะครับทุกคน ก็ได้รับแค่หนึ่งก็ระดับเซต ยู อาร์ นะครับผม หนึ่งหมื่น แต้มจะได้รับเป็นเซตถึกสุดในระในระดับ ยู อาร์ นะครับผม ปืนแรง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็มีดแรง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม บวกฟันเร็ว แล้วก็กระเป๋า สามพัน นะครับทุกคน ส่วนแลกแต้ม สองพันห้าร้อย นะครับผมจะได้เป็นตัวนะครับผม เป็นตัวละครนะ ระดับ Legend นะครับผม จำกัดแค่ ห้า ตัวในเซิร์ฟนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปจะเป็นเติมสะสมครบ เติมครบ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ทุกคนจะได้รับเป็นเซตไปนะครับผม ก็คือว่าเติมครบ เติมครบอะรับไปเลยทุกคน ไม่ต้องแบบเอาแต้มไปแลกนะ ได้เป็นเซตนะครับผม หัวตัวถึกระดับ ยู อาร์ แล้วก็ปืนพกนะครับผม ปืนพกเดวิลนะครับผม ความถึกระดับ ยู อาร์ นะ แล้วก็ตัวละคร ห้าพัน นะครับทุกคน พร้อมเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผม ตัวละครที่ดีที่สุดในระดับ ห้าเค นะครับทุกคน แล้วก็มีด ห้าเค นะครับผม ความแรงก็คือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม พร้อมเอฟเฟกต์นะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นกล่อง ห้าร้อย นะครับทุกคน ของในกล่องก็จะมีเป็น สอง เอส สาม เอส นะครับผม แล้วก็ อี เอ็กซ์ นะ แล้วก็สุ่มไอเทมระดับ สามพัน นะครับทุกคน แล้วก็สุ่มมีโอกาสสุ่มได้เซตระดับ ยู อาร์ นะครับผม การันตีไม่ปรับ drop สถานะนะครับทุกคน แล้วก็สุ่มได้ตัว Legend นะครับผม ความสามารถก็คือวิ่ง หกสิบสอง รีเลือด เจ็ด ถึง สี่สิบแปด นะครับทุกคน อันนี้เป็นเซต craft นะครับผม กดตัว P craft ได้เลยนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ ควรไปสุ่มที่ safe zone นะครับผม สุ่มหนึ่งครั้งต่อ ห้าสิบ บาทนะครับทุกคน ของในนี้จะมีเป็น สอง เอส แล้วก็ปืนระดับ rare จำกัด สอง กระบอก แล้วก็ตัวละคร ห้าเค จำกัด สอง ตัว แล้วก็เซตระดับ ยู อาร์ นะครับทุกคน แล้วก็ อี เอ็กซ์ นะ แล้วก็ตัวละครระดับ Legend นะครับผม เป็นตัวโครงกระดูกสีแดงนะครับทุกคน แล้วก็ เติมเงินครบห้าร้อยบาทสามารถเลือกพื้นหลังได้เลยนะครับทุกคนก็แล้วแต่เนาะว่าใครชอบแบบไหนนะ แล้วจะเป็นพวกระบบออนเวลานะครับคนจะได้รับเป็นพวกโล่ตัวละครแล้วก็กล่องสุ่มตัวละครนะครับผม กล่องก็จะมีตั้งแต่ระดับ A S S S แล้วก็ S S S R นะครับทุกคนก็ไปเลือกสุ่มกันได้นะ นี่เป็นของฟาร์มนะครับผมจะเป็น ความถึกระดับ เอ็กซ์ แอล นะครับทุกคนแล้วก็ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับทุกคน แล้วก็ตัวละครความถึกระดับ เอ็กซ์ เอส นะครับผมแล้วก็ตัวละครระดับ S นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มกล่องให้ดูนะครับแล้วก็จะไปรีวิวเซตกันด้วยนะครับทุกคนไปตัดไปตอนรีวิวเซตกันดีกว่านะจุ๊บๆมาครับทุกคนก็เดี๋ยวมารีวิวเซตกันดีกว่านะครับผม เซตแรกก็จะเป็นซาสึเกะนะครับทุกคน เป็นซาสึเกะเป็นเซตห้าสิบนะครับทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ปืนก็จะ damage สามร้อยยี่สิบห้านะครับทุกคน การยิงจะประมาณนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเซตหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมเป็น นี่นะครับทุกคน หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ปืนก็จะ damage สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม การยิงจะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสามร้อยนะครับทุกคน สามร้อยนี่จะเป็นเซตลูกซองนะครับผม หน้าตาสามร้อยจะประมาณนี้นะครับ ปืนลูกซองก็จะ damage เจ็ดสิบห้านะครับทุกคนการยิงจะประมาณนี้นะ โคตรลั่นอ่ะทุกคน ไม่โคตรจะรัว นี่ แล้วต่อไปจะเป็นเซตพันนะครับทุกคนพันเนี่ยจะเป็น เอ็ม เค นะ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับทุกคน มันจะเป็นซาสึเกะนะครับผม damage ปืนก็จะเจ็ดร้อยสามสิบนะครับทุกคนเป็น เอ็ม เค นะ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม การยิงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มันก็จะรัวขึ้นนะเป็นพัน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพันห้านะครับผม เป็น เอ็ม เค อีกเช่นเคยนะครับทุกคน พันห้าหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นโกคูนะ ร่างโฟ ก็พันห้าปืนจะ damage แปดร้อยสามสิบนะครับทุกคน เป็น เอ็ม เค อีกเช่นเคยนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็การยิงจะประมาณนี้นะครับทุกคน แต่มันกระจายนะ มันเป็นพันห้าเนาะ นี่ แล้วก็ต่อไปจะเป็น สองพัน นะครับผม สองพัน เนี่ยจะเป็นลูกซองนะครับทุกคน หน้าตา สองพัน จะประมาณนี้นะครับทุกคน โบลี่ปะใช่แหละเนาะ นี่ ลูกซองก็จะ damage เก้าร้อยห้าสิบ นะครับทุกคน การยิงก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่ใช่ลูกซองเดี๋ยวมันเป็นพก เออขอโทษทีครับผมมันเป็นพกนะ damage เก้าร้อยห้าสิบ นะครับทุกคน นี่ damage มันน้อยไปหรือเปล่าวะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น ปืน สามพัน นะครับผม จะเป็น เอ็ม เค โบลี่นะ damage หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับทุกคน การยิงจะประมาณนี้นะครับผม ปืน สามพัน ไม่ปรับ drop สถานะนะครับทุกคน นี่ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเซต ยู อาร์ เปิดกล่องนะครับทุกคน ไม่ปรับ drop สถานะนะครับทุกคน ก็ ยู อาร์ เปิดกล่องก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ มีโลโก้ของเซิร์ฟด้วยนะครับผม ปืนก็จะ damage หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนเป็นหน้าไม้นะ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม มันโกงนะทุกคนถ้าเป็นหน้าไม้อะ มันตรงอะเนาะ ดูดิ ดูการยิงทุกคนเป็นไง โคตรรัว ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการรีวิวเซตนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะครับผมว่าได้อะไรบ้างนะ ไปครับทุกคนผมขอตัดไปตอนเปิดกล่องเลยแล้วกัน จุ๊บๆ ทุกคนก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กล่อง ห้าสิบ นะครับผม สองร้อยยี่สิบ กล่องนะครับทุกคน ไปลุย สูงสุดก็เป็นเป่า เอส เอส สุดแรงนะครับทุกคน อุ๊ย วี สาม เอส สองพวกปรับสถานะ แปดร้อยสามสิบ ได้อยู่พันเข้าพันห้านะครับทุกคน อุ๊ย เดอะแฟตสามร้อยอ๋อเป็นตัวละครสามร้อยนะครับทุกคน เฮ้ยนี่ไงสามร้อยออกอยู่ ไอ วี เอส เนี่ยมันเข้ากับ พันห้านะครับทุกคน <coughs> เดี๋ยวผมแปลกก็ไม่ต้องตกใจนะครับทุกคนพอดีไม่สบายนะยังไม่หายเลย ก็เดี๋ยวไปเปิดกันต่อนะครับผมไปลุย ไปพันออกแล้วทุกคนเป็นไง โอ้ย พันออกถือว่าได้อยู่ กล่องนี้อย่าไปหวังอะไรเยอะครับทุกคน มันกล่องกากนะ ได้ออกเอาออกมายังวะ มาครับทุกคนอีกร้อยหกสิบเจ็ดกล่องนะครับผม หวังก็เป็น สาม เอส ออกนะครับทุกคน อุ๊ย ตัว สอง เอส เป็นเก้าพัน โซโลเป็นตัวละครห้าร้อยนะครับทุกคน ห้าสิบออกรัวๆไปกันต่อครับทุกคน แล้วหัว สอง เอส ออกเฮ้ยกดผิดกดทิ้ง นะ มาทุกคนไปกันต่อ ปึ๊บปึ๊บ อืม สอง เอส นี่เท่าพันนะครับทุกคน ไปครับผมไปกันต่ออีกร้อยสิบห้ากล่อง พี เอ็ม เค พันมาแล้ว อืม ห้าสิบนี่ออกบ่อยเกินตัวละครห้าร้อยสามร้อยก็ออกบ่อยนะครับทุกคน ไปต่อครับทุกคน อีกแปดสิบกล่อง ถ้าได้เป็น สาม เอส ก็ดีอยู่ อยากได้ สาม เอส แต่มันได้แต่สามร้อยอ่ะทุกคน จะไปหวังอะไรครับทุกคนกล่องกาก <laughs> โอ้โห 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 งอมครับทุกคน ไม่ออกเลย ปกติพันมันออกง่ายไม่ใช่เหรอ อันนี้มันเล่นไม่ออกให้ผมเลยอ่ะ ผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันทุกคน ปึ๊บเฮ้ยกระเป๋าได้อยู่นี่ตัว สาม เอส ออกแล้วครับทุกคน เข้าพันห้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล่อง ห้าสิบ นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปเปิด กล่องแรให้ดูนะเราก็จะไปสุ่ม จี ซี ให้ดูด้วยครับผมนี่นะ ไปครับทุกคนตัดไปตอนเปิดกล่องกันเลยดีกว่าเนาะ Let's go มาสุ่มวงล้อกันดีกว่านะครับ ก็จะมีเป็นตัวละคร ห้า เค แล้วก็ปืนลูกซองที่ผมอยากได้นะครับทุกคน ไม่ จี ซี สิบ ล้านก็กล่องอันนี้นะครับผม ไปครับครั้งแรกสุ่มได้ห้าครั้งนะทุกคน โอ้ผมเห็นแล้วแจ็คมาก่อนเลย แจ็คมาก่อนเลยทุกคน แม่งอีกครั้งครับผม จี ซี สิบ ล้านก็ดีนะ โอ้โห ว่าได้ตัวละครไปครับทุกคน โอ้โหย เหมือนจะเกลือว่ะทุกคนไปต่อครับ
ให้แลกอะไรฉันก็ยอมขอแค่ได้เธอคนเดิมกลับมาก็พอขอแค่ได้กอดแค่ได้หอมฉันแค่อยากให้เรากลับไปเหมือนเมื่อก่อน
สี่สิบล้านมาเถอะ โอ้โห
yeah มันพอจะเป็นไปได้หรือเปล่าคำว่าคิดถึงที่ผมยังไม่ได้บอกมีคำว่ารักที่ผมไม่ค่อยได้กล่าวส่งไปในแชทที่เธอไม่ค่อยได้ตอบเธอเอาแต่ไล่เอาแต่บอกให้ผมออกไปทั้งที่เธอรู้ว่าผมอ่อนไหวภาพตอน้เรารักกันนึกออกไหมผมใส่ไปในเพลงที่บอกไว้มีแทบทุกอย่างที่ต้องการแต่ผมนั้นไม่มีเธอมาอยู่ด้วยในตอนท้ายจะทำมันทุกทางมันที่บอกทิ้งชื่อเสียงเงินทองให้ทุกอย่างเพื่อจะได้เธอมากอดไว้ yeah
โอ้ เกือบครั้งสุดท้ายครับทุกคนหนึ่งสองสาม โอ ย ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ได้เป็นพันห้าแจ็คมาสามกระบอกนะครับผมแล้วก็ตัวพันห้านะ แล้วก็กล่องหนึ่งใบนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาเปิดไอ้กล่องห้าร้อยกันนะครับทุกคน
สำคัญ
มันสุ่มตั้งแต่ สอง เอส ถึง สามพัน นะครับผมไม่ปรับสถานะ
จะได้เข้าใจ
หนึ่ง สอง สามกล่องแรก
ว่าการที่ไม่มีเธอมันทรมานแค่ไหนฉันเพิ่งรู้ว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ให้แลกอะไรก็ได้เพื่อให้เธอกลับมาตรงนี้เพื่ออะไรอะไรจะดีเห่มือนเดิมก่อนหลับฝันก็ยังคงเจออยู่คิดถึงคำที่เธอพูดว่าจะไม่มีใครที่เหมือนเธอฉันแลกอะไรก็ได้เพื่อให้เธอ
อุ้ยโอ้โหปืน สองเอส ปืนดีกล่องที่สองครับทุกคนหนึ่งสอง สาม อุ้ยปืนสามพัน อุ้ย ได้อยู ไปครับทุกคน กล่องที่สามหนึ่งสองสาม โอ้โหหัวสอง เอส ขอสามพันนะ กล่องที่สี่ครับ ต้องย้ายจุดต้องย้ายจุดต้องย้ายจุดครับทุกคน
กลับมากอดกันอีกสักที
หนึ่ง สองสามปึ๊บ
ได้โปรด
อุ้ย ได้สามพันอีกแล้ว
โอ้
อุ้ย
ฉันเสียอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่เธอ
อย่างนี้แจ๋ว ไปครับทุกคนกล่องที่สี่หนึ่งสองสาม
ผมยอมทำทุกทางแต่แค่เธอคนเดียวเลยที่ผมยอมทุกอย่างขอเพียงเธอคนเดิมผมแลกกับเงินทุกบาทตอนเธอหายไปแล้วผมมันเสียทุกอย่างภาพเธอมาวนเวียนยังติดตาทุกฉาก
โอ้โหตัวสองเอส ขอไม่เอาสองเอสได้ไหมขอสองพันได้ไหมยูอง ยูอาร์ทุกคน ขอยูอาร์นะ หนึ่งสองสาม
คิดถึงจุมพิษที่ปาก
โอ้โหสามเอส
คิดถึงของขวัญที่ฝาก
กล่องสุดท้ายครับทุกคน
เพลงที่เราเคยฟังที่หาดย้อนไปถึงวันวันที่เราเคยเดินร่วมทางแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วผมต้องขอโทษทำเธอผิดหวังจากนี้กันไปอีกแล้วทำเธอเจ็บมาตั้งกี่ครั้งผมเข้าใจได้ตอนนั้นปากไวเคยทำร้ายเคยทำบาปไว้แต่ตอนนี้จะแลกมันทุกอย่างและจะทำมันทุกทางเพื่อให้เธอกลับมาข้างกัน
หนึ่ง สองสาม โอ้โหตัวสองเอส ก็ประมาณนี้นะครับต้นสำหรับการเปิดกล่องใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวีดัสสวัสดีครับจุ๊บๆ
yeah.